สวัสดีพี่น้องครับนี่เสาร์วันที่ 27 มีนาคม 2568พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
31
311 31,000นะ ลูกหมื่น
18,000
ครับ
แม่18,000ลูก13,000 31,000ที่เก่า
ครับ เอา แม่18,000เลยนะ
อันที่สี่บ่
ครับแม่สูง145บวกนะ
จบเบอร์โทรครับ
แม่ลูก
064 094 5586ห้อยหยังครับ ห้อยคง จากไสครับห้อยคง บ้าน โอ้บ้านมะนาว บ้านมะนาวกุชินไร่นี่นะ โอ้บ้านมะนาว ตำบลเล่าไง แมนนะครับเอาโทรมานี่31,000เด้อ
31,000
แยกก็แยก31,000
เซ็น
เอานี่กระป๋อมมาดิครับ
เซ็นสวัสดีครับ
เอาไปเฮาไปทางพี่ไป
ครับ ครับ มื้อนี้นะครับเข้าไปได้นะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ18,000ครับ ครับเบิ่งนะครับ ครับแม่ใหญ่ๆสูง145บวกนะครับ18,000นะครับป๋ามันว่านะครับ แต่เป็นยางเลาะเบิ่งทางนู้นนะครับแอดมินจะพาไปเก็บราคาเบิ่งนะครับ 9,500 สันวัวผอมนะครับ สูง140นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ 9,500 นะครับ เบิ่งนะนมไข่ๆอยู่นะครับ งัวโค้งนะครับวัวผอมวัวโค้งนะครับสูง140นะครับ เครื่องเหลืองนะครับงัวนาคนะครับเครื่องแดงนะครับ งัวนาคตาแดงเครื่องแดงนะครับ 9,500นะครับ เอาได้กันบ่
แม่กับลูก
โอ้ยมันเต็มอยู่ โอ้ยบ้านขาอยู่ เออขันว่าขายก็ขาย
ไปทางไหนเอาละบ่หาจะจำเลยไป
ว่าจะจำดอกว่าจำอะไรดอก
มันบ่เอาข่อยก็บ่อึดหม่องขายบ่ซื้อรถข่อยให้ซื้อๆ
ได้สับอยู่ใส่กับเขามาเงินมาเซ็งเพิ่น
บ่ได้ว่า บ่จำก็สั่ง
เอาเด้อเอาเด้อ
มันบ่เอาข่อยก็บ่ขาย
เอาตัวโอเคโอเค
แล้วแต่ บ่เป็นหยัง
โอเคโอเคว่าเอาตัว นายห้อยเขาว่าเอาตัว คู่หนึ่ง
เอาแม่สูง145นะครับ
ขายแต่
ขาย15,000พี่น้องนะครับ บ่อ้วนปานใดนะครับ ครับ บ่มีงัวอ้วนนะพี่น้องครับงัวอ้วนบ่มีนะครับ ในห้างซื้อนะครับ15,000นะครับ สูง145บวกนะครับ เล่นะครับ
คู่นี้
ในห้างเวียดนามเขาซื้อ
จะเอาไม่เอาฉีดสเปรย์แล้ว
นั่น ฉีดไว้ก่อนครับ
พ่อเกียรติแล้วกันไว้
ตอน แม่นี่ค่าจะบาทครับ
แม่นี้อยากได้ 19,700
19,700พี่น้องเนื้อแน่นๆนะครับ
ความสูง 130 137บวกนี่ละ
สูง 103 ครับ137บวกนะครับ ขาอ้วนๆใหญ่ๆตับๆนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆตับๆนะครับ แม่เล่จักบาทครับแม่เล่
ไอเล่บอก
ครับผม
ไอเล่จะได้19,500
19,000นะครับคุณว่าอยากนะครับ ครับสูง137บวกกัน ครับ ครับ ได้กันนะ19,000นะครับใส่นี่นะครับพี่น้องครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ครับวันนี้ก็ยังนะครับอ่อนๆอยู่นะครับครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
745
745
7180ลุงดิดห้อยดิด
7180นะครับ
ห้อยดิดบัวขาวครับ
น้อยดิดบัวขาวพี่นะครับ
ประกันคุณภาพเลยลูก
นะครับประกันคุณภาพของเรานะครับ แบบงัวอ้วนนะครับ งัวอ้วนนะครับของห้อยดิดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเมืองนะครับเนี่ยอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ เป็นฉีดแล้วนะครับ ว่า จักสิกลับวนกลับมาบ่ โอ้งัวให้นะครับ ครับ ใส่ใหญ่ๆอ้วนๆหนึ่ง ตอน ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ140บวกนะครับ145นะครับอ้วนๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ26นะครับ มื้อนี้ใส่ใหญ่หลอด3มากเลยเพื่อนครับ อ้วนๆใหญ่ๆนี่26คนนะครับ ครับ ครับ20,000 20,000กว่านะครับมื้อนี้นะครับไซส์ใหญ่นะครับสูง150นะครับเปิดราคากัน20,000กว่านะครับ145บวก150อ้วนๆใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะครับ ราคา2ปลายนะครับ2กลางๆ2ปลายๆนะครับ ครับ ราคาอ่อนแล้วนะครับ อ่ะเปลี่ยนหน้าเหมือนยางหาซื้อนะครับ ครับยางซื้องัวอยู่นะครับ วัวแดงๆใหญ่ๆ เปลี่ยนไปนะ ครับคนขายแบบนี้ โอ้ ครับ งัวสาวๆครับ FC บอกว่าให้ถ่ายงัวงามๆเบิ่งแหน่นะครับ มีอยู่นะครับมีตัวนี้นะครับ นี่งามสุดในโซนนี้แล้วนะครับ มีขาวนิดนึงนะครับ ครับ มีด่างขาวจักหน่อยนะครับ
ไหนพ่อน่ะ
เป็นทองปลาป่ะครับเนี่ย
แม่น
ขายจักบาทครับ
30,000ครับ
30,000นะครับ ครับปานไว้ได้30,000สาวใหญ่นะครับ ครับ150นะครับโครงสร้างนะครับ150แดงๆครับ30,000สัตว์ครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับนมมีห้อยดูดแม่แยกลูกท้องว่างครับมีนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ ครับราคาเปิด30,000นะครับ
ไปโทรไปบอกอยู่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
สนใจครับผมหาเบอร์เจ้าของบ่เห็นอยู่นี่ครับจื้อบ่ได้ครับ
จ้า
คันผมโทรเขาจักเบอร์ผมโทรเขาได้อยู่ผมบ่จื้อเบอร์บ่ได้
ครับ ครับ จำเบอร์บ่ได้นะครับ ป๋ามันจำเบอร์บ่ได้นะครับ เอามีเบอร์อยู่นะครับ30,000ท่านนะครับใส่นี่นะครับ ครับ มื้อนี้ราคาอ่อนนะครับอาทิตย์ที่แล้วยัง33,000 35,000นะครับ อาทิตย์นี้นะครับใส่นี่ตกมา30,000นึงแล้วนะครับ ครับ อาทิตย์นี้อ่อนแล้วนะครับ ครับ แต่มันมีพาจางเป็นรอเบิ่งนะครับ จางรอเบิ่งกันนะ
500คมนี่
แม่ลูก14,000
ขายเขาแล้วคมนั่น200 500นั่นมันขายกันไป
นะ แม่ผอมนะครับสูง135บวก140นะครับ135บวกนะครับ
เอาไปใส่นั่นที่บ่ดีก็คมอยู่นี่ว่ะ บ่เสียหรอก ว้าวคือไรปานบ่มันหัวเจ้าของ
แล้วลูกพี่7,000
ซื้อ7,000แม่ให้8,000 บอกว่า
กำไรพันเดียวลูกว่าเอา
ให้มือนึงเลยมือนึง บ่ให้บ่ได้มือนึงเลย
บ่ขาย อยากได้หลายก็นั่นนะ เจ้าของขาย
ผมในลูก14,000นะ
ล่อขายเขาได้ค่าไง ขายบ่ได้ ลูกเตะลูกทางลูก เป็นจังไงมึง
ไปกันได้กันนี่อยู่บน14,000 <laughs> แม่ลูกนะครับมื้อนี้ถึกๆนะครับ งัวนะครับ โอ้ครับงัวมันหัก ครับ ป่ามันมีเบอร์นะครับงัว หาลูกบ่พอเบอร์น้ำลูกอีกนะครับ ท่านกันมันต่อราคากันอยู่นะครับได้กันมันไปยืนเบิ่งกันนะ
มี ตัวละ17,000พี่ เพิ่นขายอยู่ครับ14,500ครับผมตัวนั้น
เอา14,500เท่านั้นนะครับ ครับเป็นต่อราคากันอยู่ 14,500 <laughs> สาวน้อยนะครับร้อยเลี้ยงนะครับ
เลี้ยงมันไม่ได้ตัวน้อยอยู่ในตลาด
ครับ แม่แดงๆให้ราคากันอยู่นะครับ หมื่นพัน ครับงัวเลี้ยงร้อยเลี้ยงมันนี้อยากอ่อนนะครับมันนี้ร้อยเลี้ยงอยากอ่อนนะครับ ครับมันนี้นะครับ อ่อนทั้งร้อยเนื้อและร้อยเลี้ยงนะครับมันนี้นะครับราคาอ่อนนะครับถูกลงนะครับ ราคาถอยแล้วนะครับมันนี้นะครับ สาวหน่อยร้อยเลี้ยงสูง125บวกนะครับเมื่อนี้นะครับ ลงมาถึงหมื่นพันแล้วนะครับ ครับ